เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ วันนี้ช่องคลิกธรรมนะครับ ก็จะพามาดูอานิสงส์โดยตรงนะครับ ของการที่เราใส่บาตรทำบุญนะครับ โดยการที่เราจะทำบุญนะครับ โดยหวังที่ว่าเมื่อ <coughs> เราได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ผลของบุญที่เราตักบาตรทำบุญเนี่ย จะได้นำพาเราไปสู่ภูมิที่สูงขึ้นคือเทวภูมิหรือพรหมภูมินะครับ เพื่อให้เราไม่ต้องมา ได้รับทุกข์อย่างนี้ไปเสวยบุญนะครับมีแต่ความสุขไม่ต้องทำงานทำการแล้วก็ได้ไปปฏิบัติธรรมอยู่บนสวรรค์หรือในชั้นพรหมเนี่ยเพื่อให้เราเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆจน บรรลุธรรมไปในข้างบนนั้นที่พรหมชั้นสุทาวาสเนี่ย โดยไม่ต้องมานั่ง ทุกข์ใจว่าต้องหาอย่างนู้นอันนู้นกินอันนี้กินเนี่ย ผลการทำบุญเนี่ยก็จะช่วยเราให้ไปตรงนั้นได้อาจจะมีทั้งการปฏิบัติธรรมนะครับที่ทำให้เราจิตเรายกระดับไปตรงนั้นได้นะครับ หรือการทำบุญวิธีอื่นนะครับแต่สำหรับการใส่บาตรที่เราพูดถึงเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น3ตอนนะครับในตอนแรกเนี่ย ของการอานิสงส์การทำการตักบาตรเนี่ยด้วยจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยจะส่งผลไปตรงนั้นได้ยังไงนะครับ วันนี้ขอเริ่มในตอนที่1ของอานิสงส์ของการทำทานตักบาตรด้วยจิตใจเลื่อมใสศรัทธานะครับ ด้วยการนำเอกสารชั้นท้ายๆนะครับคือ ถ้าจะเอาชั้นต้นคือพระไตรปิฎกมาพูดในเรื่องของวันนี้มันก็จะต้องใช้จำนวนเล่ม ที่อ้างอิงเยอะนะครับผมก็ไปเอาตัวที่เขาสรุปมานะครับแต่ว่าเป็นหลักฐานที่เป็นชั้นปลายๆนะครับของที่เชื่อถือได้นะครับแต่ก็เป็น ถ้าจะเอาชั้นต้นจริงๆมาอ้างอิงก็ต้องใช้หลายเล่มนะครับก็เอามาจาก Journal of MCU นะ Philosophy นะครับ Review ครับ Volume 3 นะครับ Number 2 นะครับ เดือน July ถึง December 2020 นะครับ ในหน้า 33 ซึ่งได้ทำการรวบรวมว่าการบิณฑบาตเนี่ยเป็นพุทธกิจในด้านไหนบ้างนะครับก็คือ การบิณฑบาตเนี่ยในด้านของผู้ที่ปฏิบัติคือพระนะครับก็คือ เราได้เป็นลูกศิษย์เนี่ยแล้วก็สืบทอดมาจากพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถือว่าการบิณฑบาตเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับเพื่อที่จะได้ ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลสัตว์โลกนะฮะให้เป็นสุข โดยการให้ผล ปลายสุดเนี่ยก็เป็นการบรรลุอมตะธรรมนะครับ ด้วยการอาศัยอัธยาศัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าเมตตากรุณานะครับไม่ว่าพระพุทธเจ้าจงจะทรงไปประทับอยู่ณที่ใดนะครับทั้งว่าในพรรษาและนอกพรรษาเนี่ย ก็จะไม่ได้คำนึงถึงความอ่อนล้าหรือเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็จะ ออกไปบิณฑบาตทุกเช้านะครับ โดยนับตั้งแต่ท่านพระองค์ท่านตรัสรู้จนดับขันธปรินิพพานเนี่ย45 พรรษาเนี่ยก็ไม่ได้ละเลยพุทธกิจทั้ง5ประการเหล่านี้นะครับก็คือ ปุพพะเหปิณฑปาตัญจะนะครับหมายถึงว่าช่วงเวลาเช้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเพื่อทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลสัตว์โลกให้เป็นสุขนะครับ สายะเหธัมมเทสนังนะครับเวลาเย็นก็จะทรงแสดงธรรมโปรดนะครับ ก็ทั้งญาติโยมแล้วก็ สาวกนะครับปโทเสภิกขุโอวาทังนะครับหมายถึงว่าช่วงพอหลังจากแสดงธรรมช่วงเย็นตอนค่ำก็ยังทำพุทธกิจประทานโอวาทแก่เหล่าพระภิกษุเนี่ยสำหรับข้อนี้ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะผมไม่ใช่พระอรหันต์ผมก็จะ ไม่กล้าสอนอะไรที่ผิดๆนะครับ อัตถระเตเทวปัญหานังนะครับ หมายถึงว่าพอหลังจากที่ทำพุทธกิจในการให้โอวาทเหล่าพระภิกษุสาวกซึ่งส่วนใหญ่เป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ก็จงจะตอบปัญหาเทวดาต่างๆที่มาถามปัญหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จใน การเกื้อกูลกับเทวดาแล้วเนี่ยก็จะทำพุทธกิจที่5ในวันในแต่ละวันนะครับ คือ ปัญจเสวะคเตกาเล พัพพาพัพเพนะครับ วิโลกะหานังนะครับ หมายถึงว่าพอจากนั้นจนสว่างเนี่ยก็จะพิจารณาสัตว์ที่สามารถและที่ยังไม่สามารถบรรลุธรรมนะครับ อันไหนที่หรือบุคคลใดที่จะบรรลุธรรมได้คือบำเพ็ญบารมีมาจนถึงเวลาแล้วเนี่ยก็จะเสด็จไปโปรดนะครับ ข้อนี้ผมทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะไม่มีสัพพัญญุตญาณนะครับ ก็อันนี้ก็จะเปรียบเทียบดูครับ ถ้าว่าทำได้ก็จะมีไม่กี่ข้อนะครับ ในพระสงฆ์จุดยุคปัจจุบันนะครับ <coughs> ทีนี้ ก็จะมาถึงตอนที่1เลยนะครับ ที่เราจะพูดถึงก็คือว่าอานิสงส์ของการทำ ทานตักบาตรด้วยจิตใจเลื่อมใสศรัทธานะครับ ครับ ว่า ถ้าเราถวายทานข้อตอนที่1นี่คือถวายทานพระอนาคามีและก็พระอรหันต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลนะครับ ก็คือ จะให้ผลกับ ชวนะจิตดวงที่1นะครับ ให้ผลในชาติปัจจุบัน แล้วก็ให้ผลใน7วันด้วยนะครับ คือแม้แต่เทวดาก็ยังต้องการใส่บาตรนั่นเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็นำมาจากคัมภีร์ที่เชื่อถือได้เป็นลำดับที่1ของศาสนานะครับ ก็คือพระไตรปิฎกนะครับ ในเล่มที่25 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่17นะครับ ของฉบับมหาจุฬาขุททกนิกายขุททกปาฐะนะครับ ธรรมบทอุทานะนะครับ อิติวุตตกะนะครับ สุตตนิบาต สุตตันตปิฎกขุททกนิกายอุทานะ นันทวัคสักกุทานสูตรนะครับ ว่าด้วยการเปล่งอุทานของท้าวสักกะจริงๆก็มีพุทธอุทานด้วยนะครับ ในบทนี้ ในข้อที่27นะครับ ก็ได้เล่าว่าข้าพเจ้าได้ยินมาดังนี้นะครับ ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ณเวรุวันวิหารกลันทกะนิปปวาปสถาน ณเขตกรุงราชคฤห์นะครับ คือวัดนี้ก็จะอยู่เชิงเขานะครับ และบนภูเขาก็จะเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้านะครับ สมัยนั้นท่านพระมหากัสสปะเนี่ยนั่งเข้าสมาธินะครับ โดยนั่งบัลลังก์นะครับ ก็นั่งเป็นเวลา7วัน7คืนไม่ลืมตาไม่ลุกไปไหนนะครับ แล้วก็ไม่ออกจากสมาธิก็เรียกว่าเป็น <coughs> นิโรธสมาบัตินะครับ ถ้ำนั้นชื่อว่าปิปะผลิคูหานะครับ พอครบ7วันเนี่ยพระมหากัสสปะก็ออกจากสมาธินะครับ เมื่อท่านพระมหากัสสปะออกจากสมาธินั้นได้นะครับก็มีความคิดว่า คือท่านก็รู้ละว่าถ้าใครได้ใส่บาตรท่านหลังจากออกจากนิโรธสมาบัติมื้อแรกเนี่ยก็จะได้บุญ แบบที่พูดนะครับ ก็คือได้บุญเร็วแล้วก็มีความแรงนะครับ เกิดผลทันที <coughs> ท่านก็เลยคิดว่าทางที่ดีเราจะเข้าไปในพระนครราชคฤห์ก็เข้าไปในเมืองนั่นแหละ ในสมัยนั้นเทวดาประมาณสัก500องค์นะครับก็ขวนขวายเพื่อจะให้ท่านพระมหากัสสปะมา บิณฑบาต แล้วเขาจะใส่บาตรนะครับก็เป็นแม้แต่เทวดาก็ยังต้องการใส่บาตรนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยท่านพระมหากัสสปะได้ห้ามเทวดาทั้ง500องค์นะครับว่า ในเวลาเช้านั้นนะครองอันตราวสกก็คือครองผ้านะครับถือบาตรถือจีวรเข้าไปในบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ คือท่านก็ไม่ยอมนะครับท่านจะสงเคราะห์คนที่ลำบากนะครับ ถ้าเทวดามาใส่แย่งไปซะก็ไม่ได้ใส่นะครับ <coughs> ขณะท้าวสักกะจอมเทพนั้นมีพระประสงค์ก็คือพระอินทร์เนี่ยก็อยากจะใส่บาตรเหมือนกับเทวดาทั้ง500องค์นั่นแหละ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงนะครับพระมหากัสสปะก็ แปลงกายเป็น <coughs> นายช่างหูกทอผ้าอยู่นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับคือพระอินทร์เนี่ยอยากจะใส่บาตรท่านพระมหากัสสปะก็เลยมาแปลงกายนะครับเป็นช่างหูกทอผ้าอยู่นะครับทีนี้นางสุชาดาที่เป็นพระมเหสีนะครับเป็นภรรยาตั้งแต่โลกมนุษย์นะครับก็ตามกันขึ้นมาอยู่ข้างบน สวรรค์ชั้นดุสิตชั้นที่2นะครับ ก็กรอได้ภรรยาก็กรอได้อยู่นะครับ ฝ่ายท่านพระมหากัสสปะเนี่ยก็บิณฑบาตไปเรื่อยๆนะครับในที่สุดก็ไปเจอ สถานที่ที่ท้าวสักกะเนรมิตเป็นที่อยู่เหมือนเป็นคนยากจนอยู่นะครับกับนางสุชาดาที่เป็นภรรยาก็ เหมือนทำอาชีพทอผ้าอยู่นะ เพื่อหลอกพระมหากัสสปะจะใส่บาตรให้ได้นะครับทีนี้ ท้าวมหากัสสปะก็ มองไปเห็น พระอินทร์เห็นพระมหากัสสปะนะครับ ก็เสด็จไปต้อนรับกับนางสุชาดานะครับก็คดข้าวในหม้อนะครับตักบาตรถวายพระมหากัสสปะ แล้วก็มีแกงอีกหลายอย่างนะครับกับข้าวหลายอย่าง ทีนี้กลิ่นมันก็หอมไปจนถึงในเมืองนะครับซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติแล้วพระมหากษัตริย์ก็เลยกัสสปะก็เลยคิดว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอถึงมีฤทธานุภาพถึงปานนี้นะครับ ในเวลานั้นเอง พระมหากัสสปะก็นึกขึ้นมาได้ว่าคงเป็น พระอินทร์แน่ๆเลยนะครับ ครับก็ได้กล่าวกับพระอินทร์ว่าท้าวโกสีทำคือพระอินทร์เนี่ยมีหลายชื่อนะครับชื่อหนึ่งก็เป็นโกสีนะครับพระโกสีทำไมพระองค์จึงทำอย่างนี้ต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีกนะท้าวสักกะหรือพระอินทร์ก็บอกว่าขอรับท่านพระมหากัสสปะ คือพวกเราเหล่าเทวดาก็ต้องการบุญเหมือนกันก็อยากทำบุญนะครับเทวดาเขาก็อยากได้บุญนะครับตักบาตรในพระกับพระพุทธศาสนา ยิ่งเป็นทานที่ให้ผลเร็วทันทีเนี่ยก็ยิ่งอยากทำนะครับนี่ก็คือจอมเทพก็ ลัดคิวมานะครับลูกน้องคงไม่กล้ามาแซงคิวนะครับ ต่อจากนั้นท้าวพระอินทร์หรือท้าวสักกะนี่ก็ทรงกราบพระมหากัสสปะนะครับ แล้วก็ทำการความเคารพในสมัยนั้นเขาจะเคารพด้วยการเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์นะครับ3รอบแล้วก็เสด็จขึ้นไปในอากาศนะเปล่งอุทานในอากาศ3ครั้งว่า โอ้เราได้ถวายทานยอดเยี่ยมในท่านพระมหากัสสปะแล้วโอ้เราได้ทานยอดเยี่ยมอย่างในพระมหาเราได้โอ้เรายอดเยี่ยมได้ถวายทานในพระมหากัสสปะแล้วนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงได้ยินนะครับคือสดับอุทานที่ท้าวสักกะ จอมเทพเนี่ยได้เสด็จขึ้นไปในอากาศนะครับ แล้วก็ เปล่งอุทาน อย่าง3ครั้งว่าโอ้เราได้ถวายทานอย่างยอดเยี่ยมในพระมหากัสสปะแล้วนะครับ ทั้ง3รอบเนี่ยด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์นะครับลำดับนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยเปล่งอุทานขึ้นมาว่า เป็นพุทธอุทานนะครับว่า เทวดาทั้งหลายย่อมเคารพในพระภิกษุผู้ถือบาตรเป็นวัตรก็คือเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็จะรักพระภิกษุนะที่ ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์นะครับเป็นกิจวัตรทุกวันนะครับเป็นผู้เลี้ยงตนไม่เลี้ยงคนอื่นนะครับก็คือทำเหมือนกับเป็นอาชีพของพระแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่า ไม่ ได้ ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับก็เลี้ยงตนด้วยการนำอาหารที่ตักบาตรจากพระญาติโยมมากินนะครับ มาฉัน แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นผู้ที่ผู้สงบมีสติอยู่ทุกเมื่อก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถึงจะเป็นอย่างนี้ก็คือเทวดาเขาก็จะเคารพรักภิกษุอย่างนี้นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยทำไมท้าวสักกะเทวราชอยากจะตักบาตรมากเลยเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระราชาของสวรรค์ชั้นที่2นะครับแล้วก็ในสวรรค์ชั้นที่1ที่2เนี่ยจะเป็นพวกเทวดาที่ดูแลมนุษย์ด้วยนะครับแต่ชั้นที่3ขึ้นไปเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์แล้วเพราะทีนี้ท่านก็เหมือนเป็นจอมเทพสูงสุดแล้วครับที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ แล้วก็ รู้เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์กับโลกนะครับ ทีนี้ ในสมัยที่ท่านได้ทำบุญเพื่อแล้วก็ได้เกิดกุศลทั้งครอบครัวทั้งหมู่คณะเนี่ยได้เพื่อจะขึ้นมาสวรรค์ชั้นที่2เนี่ย สมัยนั้นไม่ได้เป็นยุคของที่มีพระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาอุบัติขึ้นนะครับท่านทำในศาสนาอื่น ทีเนี้ยก็มีเทพบุตร3องค์นะครับเกิดในยุคที่มีพุทธศาสนาคือจุรัฐเทพบุตรมหารัฐเทพบุตรและอเนกวันนะเทพบุตรเนี่ย3คนเนี้ยเดินผ่านปราสาทไพชยนต์ของพระอินทร์ทุกครั้งเนี่ยผ่านทีไรรัศมีก็จะ เรืองรองนะครับกลบรัศมีพระอินทร์จน สิ้นสง่าราศีไปเลยนะครับไม่เห็นรัศมีพระอินทร์เลยนะครับเนื่องจากเป็นผลบุญของที่ทำในศาสนาพุทธนั่นเอง ทีเนี้ย พระอินทร์เนี่ยก็คืออับอายครับก็เลยอยากจะใส่บาตรในศาสนาพุทธ ทีนี้ก็ต้องได้การได้ผลทันทีด้วยก็ต้องไปทำกับ พระ ชั้นพระอริยบุคคลในศาสนาพุทธชั้นอนาคามีและ พระอรหันต์นะครับ ที่ออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆมื้อแรกนะครับ ก็เลยมาปลอมตัวเพื่อใส่บาตรทีนี้ก็คือ ท่านก็มีฤทธิ์นะครับจนกระทั่งพระตอนแรกก็คือพระมหากัสสปะก็ยังจับไม่ได้นะครับ ในพวกเทวดาชั้นลูกน้องนี่คือโดนจับได้หมดทั้ง500องค์นะครับก็ไม่สามารถได้ใส่บาตรตอนนั้น ก็สรุปว่านะครับ การถวายทานด้วยศรัทธาตอนแรกเนี่ยแม้เทวดาก็ยังอยากใส่บาตร ทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ เพราะว่าการตักบาตรพระอนาคามีและพระอรหันต์ในศาสนาพุทธเนี่ยที่ออกจากนิโรธสมาบัติมือแรกเนี่ย การทำอย่างนั้นเป็นจัดเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลนะครับ ย่อมส่งผลทันทีนะครับในชาตินั้นนะครับโดยมากก็จะใน7วันด้วยทีนี้ เราคงเคยได้ยินอนันตริยกรรมฝ่ายชั่วมาแล้วนะครับสัก 5-6 ประการแต่อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลเหมือนกันนะครับการใส่บาตรพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติมือแรกโดยเฉพาะพระอนาคามีและพระอรหันต์นะครับจะส่งผลทันทีในชาตินี้เลยนะครับและก็ส่งผลโดยเร็วด้วยนะครับไม่พ้น7วันนะครับ ครับก็จบตอนที่1นะครับไว้ไปต่อกันตอนที่2ตอนที่3ต่อนะครับ